สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Hayatemaru นะผม เป็นอาวุธของ เฮอริเคนเจอร์นะผมอ่าของทั้ง สาม คนเลยนะผม ได้แก่ Hurricane Red Hurricane Blue และ Hurricane Yellow นะผม หน้ากล่องจะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับผม ด้านบนนะผมก็จะมีบอกวิธีบอกลูกเล่นนะผมสามารถแปลงเป็นดาบกับปืนได้นะผมนี่โหมดดาบกับโหมดปืน อุ้ย ด้านข้างผมก็จะมี Hurricane Red ถือ Hayatemaru อยู่นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เช่นกันนะผมเหมือนกันเลย ด้านล่างก็เหมือนกับด้านบนนะครับผม ด้านหลังนะครับผม ก็จะมีวิธีการเล่นบอกนะผมใช้ถ่าน สาม เอ สองก้อนนะผมสวิตช์ปิดเปิดอยู่ข้างหลังเหมือนกัน อันนี้คือเข็มกลัดนะผม แล้วก็มีกล่องเก็บ แท็กที่จะเปลี่ยนนะผม แล้วก็จะมีบอก วิธีเล่นต่างๆนะผมกด number อะไรยังไงนะผมท่าอะไร สามารถเป็นปืนได้นี่สายคล้องนะผมไว้ร้อยยังไงนะผม เราไปดูข้างในตัวกล่องกันเลยดีกว่า นี่นะผมเปิดมาผมโอ้ย เดี๋ยวว่างดีๆ เนี่ยเปิดมาผมหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลย อ่าที่เห็นว่างๆตรงนี้คือตัวที่ไว้ใส่สายนะผม ของที่ผมได้มาไม่มีสายนะผมแล้วก็ ขาดสัญลักษณ์ตรงนี้สองอัน นะผม เรามาดูจากตัวกล่องก่อนเลยนะผม นี่นะผม มีที่หนีบ ที่เหน็บนะผมอ่าตัวกัดอ่าเอาไว้หนีบกับเข็มขัดนะผม เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยเราสามารถ นำตานะผมสัญลักษณ์นี่แท็กนี่มาเสียบเก็บไว้ได้อย่างนี้นะผม อ่า ต่อไปมาดูตัวเข็มขัดกันเข็มกัดนะผม นี่นะผม จะเป็นสัญลักษณ์ของ Hurricane เจอร์นะผม นี่ วิธีกัดให้ ต่อไปเรามาตัวดูตัวสัญลักษณ์นะผมตัวแท็กอ่า นี่ พอเปลี่ยนเป็นรูปแบบหมวดปืนนะผมจะใช้ตัวนี้นะผมนี่ ส่วนท่าไม้ตายน่าจะเป็นตัวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิด เรามาดูตัวปลอกกันก่อนแล้วกันนะ ปึ๊บ นี่นะผม ตัวปลอกดาบจะมีเขียน เฮอริเคนเจอร์ อยู่นะผม เรามาดูตัวฮายาเตะมารุกันเลย นี่ สวยงาม เนี่ยผมที่ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนอยู่ตรงนี้ ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า สวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ กดเปิดเลย ไม่มีเสียงเปิดนะผม อ่า เรามาลอง ฟังเสียงฟันกันนะผม นี่นะผมปุ่มกดตรงนี้ อ่า ปกติแล้วเขาจะเก็บอยู่ในปลอกนะครับผมนี่เตะบุนี่ปุ๊บ ต้องกดตรงนี้ครับผมนี่เพื่อหนีบอ่า พอหนีบปุ๊บชักไม่ออกแล้วอ่า เนี่ยผม เวลา เฮอริเคนเจอร์เขาจะ ดึงไฮยาเตะมารุออกมาเขาก็จะกดตรงนี้ครับผมปุ๊บแล้วก็ดึง อ่า แล้วตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นรูปแบบโหมดดาบใช่ไหมครับแต่ของผมไม่มี อ่าสัญลักษณ์โหมดดาบผมไม่มีนะผม เรามาลองกด เสียงเล่นนะผมอ่า ที่เขามีบอกตรงนี้มาเราให้ดู นี่นะผมจะลองกดเล่นตามนี้ก่อนเลย เขาก็จะมีบอกนะผมกดปุ่ม E กด หนึ่งถึงเก้า ได้เลย จะกดเบอร์อะไรมั่วๆก็ได้นะผม อ่ามันก็จะเป็นเสียงตามนั้น แต่ผมจะเปลี่ยนแท็กตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมจะปิดไฟให้ดูนะผมนี่แสงมันอยู่ตรงนี้ นี่นะผม เป็นแสงสีเขียว เดี๋ยวผมจะใส่ ตัวแท็กนี้ก่อนนะผม ปึ๊บอ่าลองกดเล่นดูไหม นี่นะผม จะขึ้นอย่างนี้เลยอ่า มา เรามากดตามเขาก่อนเลย กด E หนึ่ง นะผม แล้วก็ E อีกทีหนึ่ง นี่นะผมจะเป็นเสียงอย่างนี้ แล้วก็กด E สอง ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง E อ่า ต่อไปก็ ปึ๊บ E เจ็ด แปด หนึ่ง นี่นะผม ลองกดมั่วๆเลยก็ได้ E A B แปด นี่นะผม อ่า ก็ลูกเล่นก็จะมีประมาณนี้นะผม เราลองไปเปลี่ยนเป็นโหมดปืน อ่า เปลี่ยนตาก่อนนะผม โหมดปืนจะใช้ตาอันนี้ อ่า ปึ๊บ แล้วก็เสียบเข้าฝักเหมือนเดิม ปึ๊บ นี่นะผม อ่า เราทำไงต่อ นี่ผมดึงตรงนี้ออกมา ปึ๊บ นี่ไกปืนก็จะออกมาแล้วผมนี่ จะได้แบบรูปแบบโหมดปืนละ ลองกดยิงดูนะครับ นะครับผม อ่า สามารถกดเล่นรหัสได้ไหมผมไม่แน่ใจผมลองดู อ่า ได้เหมือนกันนะผม อ่า เวลาเราจะพับเก็บเหมือนเดิมนะผม ให้เป็นรูปแบบฝักดาบเหมือนเดิม เราก็กดตรงนี้นะผมปุ่มเงินๆตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็รันเข้าไป อ่า นี่ก็กลายเป็นรูปแบบ ให้เตะมารู้อยู่ในฝักดาบเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย